เราลืมใครปะเนี่ย
ผู้นำลูกเสือ
เออช่างมันปล่อยมันจมน้ำตายไปผอมอ่ะไปต่อเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรครับ
วันนี้ เรามาอยู่ที่ภูเขา เรากำลังจะปีนขึ้นไปในอีก10 นาทีข้างหน้า เรามีเพื่อนมา4 คน มีผู้นำอยู่คนหนึ่งใส่เสื้อ บาสบูเคเว่น เบอร์2ปลายผมสีขาว คนผมสีดำ เอด้วยดูภาพมันดิ
โอเคครับทุกคนเราไปปีนเขากันเลย let's go เพื่อนปะ
อันนี้ชื่อว่าเขาชนกากเอ้ยเขาชนไก่เอ้ยเขาชนไข่เอ้ยเขาชนไก่
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวใครเราเดี๋ยวเราให้ฮีโร่นำมาฮีโร่เป็น <laughs> คนนำทริปนี้ เออคนนำมันแหลกว่ะ
คนนำพาไปตายไม่พาไปตกเหวไม่เอานะ
เอาไงครับทุกคน
เราเรียนลูกเสือมามันเขาบอกว่าทางน้ำดีที่สุด
ขวาร้ายซ้ายดีไม่ตรงกลางเอาไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ดีมาร์กกำลังออก
เฮ้ยพระเฮ้ย
วันนี้ก่อนจะสั่ง
ครับ
โหลขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายไป
ไป
เฮ้ยผู้นำเปอร์ว่ะ
เปิด
แล้วต่อไปฮีโร่ใส่หมวกลูกเสือด้วยคืออะไร
2
ครับไม่
1 2
เสียงไม่ดัง
1 2
เออนี่คืออะไรอ่ะ
ที่ละหมาดเหรอ
อ๋อต่อกันได้ต่อกันได้โอเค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 
ต่อเอามาต่อมาต่อ
เอ้าพังเลย
นี่ไงต่อได้
มาจะเอาหัวไปชนดิโอ้ลุงเอ
เราขับมาต่อขับมาต่อ ขับมาชนขับมาชน
อ๋อแล้วก็มาก็ขับมาโอเคสวยมาก
เอ้ย
เอา
คนต่อคนสุดท้ายเป็นคนบังคับอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
นี่เราเป็นคนกดเราเป็นคนกด
บัวบังคับลงไปสับรางก่อนดีใครยังมันยังไม่สับรางวะ
ไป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 ว่ะ
เฮ้ยต้องวาง
หรือที่มาเลย
อะไรอ่ะ
เอ้าทำไมมาเป็นงั้นน่ะ ฮีโร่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  อันนี้เข้าตัวช่วงคุณริวจิตสัมผัสหรือว่าคุณมาจิตสัมผัสครับ
ผม มาจิตไม่ดีครับ
ฮะ โอเคนี่เนี่ยถึงแล้วละออกมา
คุณนิ่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เราเป็น13หมูป่าปะเนี่ย
คุณน้ำนางนอน
ทุกคนชูน้ำขึ้นมารณรงค์ให้ท่านผู้ชมกินน้ำระหว่างดู
อุ้ย โอเค เอ้าทิ้งเลย
อ้าว
ไอ้ผอมเดี๋ยวมันตกเชื่อป่ะเดี๋ยวดูมันตกกลาง
มันตกไปเลยไหม
มันตกกลางทาง
มันตกจริง
ไหนมาอยู่ไหน
อาตมาทางนี้ถูกใช่ไหมอาตมา
ถูกแน่นอนครับ
เพราะว่าอาตมาธุดงค์ในป่ามากกว่า10 ปีใช่ไหมอาตมา
อาตมาบอกว่าอาตมาไปขโมยผ้าเหลืองมาเมื่อวาน
เอ้ยเอ้ยทุกคนอยู่ก่อนมันมีเชือกให้เก็บอ๋อเป็นเครื่องปีนเขาเหรอเฮ้ย ออกมาออกมาข้างนอกออกมาข้างน อกมาข้างนอก เอ้ เอ้าอาตมาไปไหนโอเคมา
เพราะ
เปิดไฟเปิดไฟด้วยเปิดไฟมันมืดมืด
ใครหลอกพระเท่ากับบาป
ไม่ใช่ทางเดิมอันนี้มันทางปีนเขา
เออบันไดบันได
โอ้ยนี่ไงอาตมาบอกแล้วมันต้องทำอย่างนี้ ปึ๊บ อ้า
ไอ้กล่องน้ำกล่องน้ำกล่องน้ำกินน้ำก่อน
เราต้อง
ผู้นำลูกเสือมันกวนตีนมันลีลาเนี่ยโอ้
ไม่ใจ
ฮะไอ้ผอมมันทำอะไรดูข้างล่างดิ
ขึ้นไงอ่ะ
<laughs>
โอ้ยน้ำอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ว้า
ฮะ
อ๋อเราต้องดำเราต้องจับเชือกแล้วก็ดำลงไป ใช่ไหมไอ้ผอมมาดีดิ
อ๋อ อ๋อ
เปิดไฟเปิดไฟทุกคนเปิดไฟฉายด้วย ใช่ไหม
ตามเชือก
อ๋อตามเชือกไปตามเชือกไป ไอ้หลวงพ่อมันไปได้ไงวะน่ะเฮ้ยออกซิเจนจะหมดเราลืมใครไปเนี่ย
ผู้นำลูกเสือ
เออช่างมันปล่อยมันจมน้ำตายไปผอมอ่ะไปต่อเลย เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดิน เอา
เชื่อไหมไอ้ผอมตก
ไม่ตกหรอกโอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเราต้องหนีต้องหนีมันจะมีคนมาจับเรามันจะมีคนมาจับมันจะมีคนมาจับนี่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 เอาแสดงว่าเราลักลอบเข้ามาเหรอ
เรือ เหิน
spawn ดิ spawn spawn เร็วๆไปไปขับไปเลยขับไปเลย
นี่ตำรวจตำรวจตำรวจ
เอ้ยมันยิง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 
วิ่งเราขับรถไม่เป็น
มันยิงมามันยิงมันยิงมันยิง
วิ่งเราขับรถไม่เป็น
มันยิงปืนมันยิงปืน
อ๋อ
ไม่ฮีโร่แล้วว่ามันต้องลงนะฮีโร่
ไม่ใครบอกเองลงเนี่ยถนนมันก็มีทางอยู่เนี่ย
ลงมันไปไม่ได้น้อง ลงมันไปไม่ได้เนี่ยมันให้เข้าถ้ำ
ไปไปเขาทำเขาทำเขาทำ
รอเราด้วย
แล้ว แล้วมาร์ทไปไหนอ่ะมาร์ทยังไม่มาเลย
มาก่อน
รถเราตกน้ำเราต้องเดินไปอ่ะ
เมื่อกี้มันมีคนยิงด้วยใช่ปะพี่เห็นนะ
ไม่เห็นมีใครยิงเราเลยสงสัยกลัวบาป
ไม่โดด อะไรอ่ะโอ้ย
อ๋อต้องห้อยลงไปเหรอ
อะไรวะ ทำไมมันขึ้นลงวะ
กลัวไม่ใช่แล้ว
ไปเจอน้ำเฮ้ยถูกแล้วถูกทางแล้วถูกทางแล้วถูกทางแล้วตรงนี้เนี่ยเฮ้ยสองรูอ่ะเอาไงอ่ะ
โอ้ยเอ้า
ทางนี้
ขวานะ
ยังไงมันต้องมาเจอกันอยู่ดี
เอามันก็มาเจอกันนี่หว่าว่าแล้วแหละ
เออมันเจอกัน
ตอนนี้เท้าเราเตะหน้าพี่นี่อยู่เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะหินย้อย
โอ้
อุ้ย
คริสตัลเหรอโคตรสวยอ่ะเฮ้ย zipline
ลายโคตรสวยแน่นอนดูปุ๊บ
อะไรรถไฟเหรอ
ระวังรถไฟ
กลัวอะไรไม่เห็นมีนะคะว้า
เฮ้ย
มันบอกว่ามันยังไม่ได้กินน้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่มาเลเซียแล้วอเมริกา
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำแล้วไปต่อเลยปะอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยน่าเข้าไหม
มันเหมือนไอ้เนี่ย
มันบอกว่า
โอ้ยเอ้า
ขึ้นเขาขึ้นเขามานี่มานี่มานี่
เฮ้ยพี่นิ่งดูนี่ดิคืออะไรอ่ะสื่อสารเนาะ
UFO ป่ะ
UFO
โอ้
ไปไหนต่อเนี่ย
นี่
ท่าเรือเราต้องไปมาคนนึงนั่งได้เราสองคน
ไปเลยไอ้ผอมไปกับอาตมาไปเดี๋ยวพี่ไปกับคูเปอร์
เอาใครมันมานั่งกับเราเนี่ย
ตอบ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 
เกมจะชนทำไมเนี่ย Let's go
เรามาโคตรเร็วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อาตมามันรีบไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอา
โอ้ โอ้ โอ้
อะไรเนี่ย
จะมาเราก่อน
อาตมาไม่มีคำว่าหยุด
เออ
ตกเลยเอา
<laughs> แต่ไม่มีคำว่าหยุด
ถ้าหยุด
<laughs> หยุดแล้วเนี่ย
มันเป็นน้ำแข็งตูดมาเอาตายเลย
อะน้ำแข็งมันดูตายด้วยเหรอ
เราลงมาดูดิ
โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้โหไม่น่าตายเลย
ครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
จบคลิปไปเป็นเพียงเท่านี้นะ
ไอ้ผอมอะไรไม่รู้ครับ
ข้ามาไปแล้วครับ
นะครับ
ปีหน้ามาต่อนะครับ
นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กดไลค์ กระดิ่ง
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เฮ้ยเขาบอกพระอยู่ข้างหน้ารถไฟไม่กล้าชน